สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องกกอกสเตชันนะคะ ตอนนี้อยู่กับหนูนาแอดมินหนูนาช่องกกอกสเตชันนะคะ มากับทีมงานลีอา น้องกูหูซูต้านะคะ บอสนุพามาที่อำเภอ มาพามาที่อำเภอชุมแพจังหวัดขอนแก่นนะคะ เพื่อที่จะมาทอดกฐินในวันพรุ่งนี้นะคะ โอ้โห ขออภัยด้วยนะคะ จะพูดอีกอำเภอหนึ่งนะคะ นี่เราอยู่ห้อง ห้าศูนย์สี่ นะคะ นอนอยู่ตรงนี้เดี๋ยวรอน้องเอ็มเดอร์มานะคะ ห้อง ห้าศูนย์สี่ มีพี่ๆน้องๆของเรานอนอยู่ในนี้หลายท่านนะคะ เปิดประตูเข้ามาแล้วก็เสียบการ์ดเนาะ เสียบการ์ดเปิดแอร์นะคะ เช็คแอร์ เช็คไฟนะคะ ทางนี้เป็นที่นอนนะคะ มาชมที่นอน เป็นที่นอนที่นอนนะคะ ที่นอนเดี่ยว แล้วก็นอนได้สองท่านนะคะ มี ผ้า ผ้าเช็ดตัวให้นะคะ โอ้โห ที่นอนสีขาวมากเลย จะกล้าทำสกปรกไหมนี่นะคะ แล้วก็มีหมอนสีขาวคู่หนึ่งหมอนแดงคู่หนึ่งนะคะ โอ้โห ชุดที่นอนสวยมากๆเลยนะคะ สวยสวย หัวที่นอนก็จะเป็นรูปดอกไม้นะคะ พื้นสีน้ำตาลกับสีแดง ดอกไม้อะไรเนาะหันมาทางด้านนี้นะคะ ก็จะเป็นตู้เสื้อผ้านะคะ หนูนาเอากระเป๋ามาวางแล้วนะคะ กระเป๋ามาวางไว้แล้ว แล้วก็เอาเสื้อผ้านะแขวนไว้นะคะ รออาบน้ำ นี่ทางนี้เป็นแอร์ค่ะ air condition นะคะ แอร์หนึ่งตัว ถัดจากแอร์มาก็จะเป็นตู้กระจกนะคะ นี่ก็จะเป็นตู้กระจก หน้าตู้กระจกก็จะมีอะไร support บ้างนะคะ มีกระดาษทิชชู่ มีแชมพู มีสบู่นะคะ ทางด้านนี้ก็เป็นเก้าอี้นั่งนะคะ มาด้านนี้บ้างนะคะ ด้านนี้ก็เป็นระเบียง เปิดออกไปด้านนอก เปิดผ้าม่านออกไปด้านนอก แดดจ้ามากเลยนะคะ ตอนนี้หนูนาตากรองเท้าไว้ที่นี่ แล้วนะคะ โอ้โห แดดจริงๆนะคะ แดดมากๆนะคะ ปิดไว้ก่อนดีกว่า มันแดด อย่าเปิดด้านนี้ก็ได้นะคะ เพราะว่าตรงตัวเลื่อนมันอยู่ตรงนี้ นะคะ มาทางด้านนี้หันมาเป็นยังไง เป็นตู้เย็นนะคะ ตู้เย็นมีอะไรให้บ้าง มีแก้ว มีแก้ว มีอะไรอีกอ่ะ มีขวดน้ำ ยังไม่ได้เสียบน้ำนะคะ ยังไม่เสียบน้ำ ถังขยะ โต๊ะทำงาน โต๊ะทำงาน แล้วก็ ตรงนี้ที่วางหนังสือหรือที่วางรองเท้าเนาะ น่าจะเป็นที่วางรองเท้านะคะ เดี๋ยวก่อน เก็บของ ว้าว เสียงดัง มีโต๊ะทำงาน ด้านนี้นะคะ ด้านนี้ก็เป็นป้ายเนาะ เป็นป้ายถ้าให้เราต้องการให้เราทำความสะอาดห้องนะคะ ก็เอาป้ายไปแขวนไว้ ทางด้านนี้เป็นทีวี โอ้ก็สวยงามนะคะ สวยงามขอบคุณลีอาค่ะขอบคุณทีมงานลีอานะคะขอบคุณบอสลีอาที่มอบโรงแรม มอบที่พัก เป็นโรงแรม ให้กับทีมงานยูทูบเบอร์นะคะที่จะไปทำบุญ วันพรุ่งนี้ทอดกฐินวันพรุ่งนี้นะคะขออนุโมทนาบุญด้วยค่ะ น่ารักมากๆเลยนะคะบอสนุนะคะ แล้วก็ทีมงานน้องคู่หูสตาร์คู่หูลีอาค่ะ น่ารักจริงๆอ๋อมีอยู่อย่างหนึ่งที่เรายังไม่ไปคือห้องน้ำนะคะไปก่อนไปก่อนไปห้องน้ำก่อนค่ะนี่นะคะทางไปห้องน้ำนะคะ ผ้าเช็ดเท้า นี่ห้องน้ำน่ารักนะคะน่ารักมากเลย อ่าดูห้องน้ำนะคะนี่น่ารักนะคะ เปิดเข้ามาก็จะเจอห้องส้วมนะคะหนูนาเช็คน้ำแล้วน้ำไหลดีนะคะ มีที่แขวน นี่นะคะมีมุ้งลวดด้วย มีกระดาษทิชชู่น้ำไหลดีนะคะมาทางด้านนี้ก็เป็น อ่างล้างหน้ากระจกนะคะอ่างล้างหน้ากับกระจก นี่นะคะ อ่างล้างหน้ากับกระจก แล้วก็เห็นไหมคะเห็นไหมคะลายสวยมากเลยนะคะ ลายน่ารักนะคะ ล้างหน้ากับกระจกเสร็จแล้วก็เป็นเครื่องทำน้ำอุ่นนะคะเช็คแล้วโอเคนะคะ สำหรับเครื่องทำน้ำอุ่นแล้วก็น้ำเย็น อือหือตรงนี้เป็นที่วางสบู่นะคะเป็นช่อง ช่องวางสบู่เนาะโอ้วางแปรงสีฟันวางของ นะคะ น่ารักนะคะน่าเลียนแบบนะคะน่าเอาเป็นตัวอย่าง ในการทำ ห้องพักเล็กๆนะคะมาทางด้านนี้เป็นยังไงคะ นี่ตรงนี้คือที่แขวนผ้า ที่แขวนผ้านะคะหลังประตูเนาะ ว้าวสวยงามค่ะนะคะ สวยงามห้องก็สูงนะคะ ห้องสูงโล่งโปร่งสบายนะคะ มีหลอดไฟด้วยนะคะโอ้โหหลังคาหลอดไฟหลอดไฟสี่ดวงแล้วก็ไฟกลางอีกหนึ่งดวงนะคะ โอ้สวยจริงๆค่ะน่าอยู่นะคะขอบคุณค่ะ น่าอยู่มากมาดูราคานะคะสำหรับห้อง standard นะคะห้าร้อยห้าสิบบาท นะคะเตียงเดี่ยวแล้วก็ห้อง twin bed คู่เตียงคู่นะคะหกร้อยบาท โทรตามเบอร์นี้ได้เลยค่ะที่โรงแรม เซฟวันบูติกโฮเทลนะคะอำเภอชุมแพจังหวัดขอนแก่นค่ะขอบคุณบอสลีอานะคะขอบคุณทีมงานคู่หูสู้ต้าคู่หูลีอาจ้าน้องนักสู้กับน้อง น้องต้านะคะน่ารักมากๆเลยนะคะที่ประสานงานเก่งมากเลยนะคะทำทุกอย่างเป็นระบบระเบียบเป็น step แล้วงานก็ ลุล่วงมาด้วยดีนะคะพรุ่งนี้ไปทำบุญกันนะคะมาร่วมอนุโมทนาบุญด้วยกันจ้า ขอบพระคุณที่รับชมกับช่องกกอกสเตชันนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องกกอกสเตชันอีกครั้งหนึ่งนะคะดูคลิปให้หน่อยเด้อหากติดตามในช่วงไลฟ์สดนะคะ แวะมาชมคลิปให้หน่อย subscribe จะได้ไม่หลุดนะคะ สวัสดีค่ะพบกันใหม่นะคะ